สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม นี่วันนี้มาอยู่กับน้องมันนี่นะครับ น้องมันนี่มีตุ่มเต็มตัวเลยนะครับแม่ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับ ผมไปดูรายการหนึ่งนะครับ ก็บอกว่ามีวิธี มีสมุนไพรรักษานะครับ รักษาตุ่มคัน ไม่รู้ว่าคันจากไอตัวลิ้นกัดเนี่ยมันจะช่วยได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาสมุนไพรนะครับ มาทาดูนะครับแม่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นสมุนไพรแบบไหนนะครับ เราจะมาทำการรักษากันนะครับผม เป็นตุ่มคันนะครับนะ แต่ก็หายลงเยอะแล้วนะครับ แต่ช่วงเช้าๆมันจะมีตัวลิ้นนะครับ มากัดเต็มเลยนะครับ ตามตุ่ม เดี๋ยวจะลองเอามาเพื่อว่าจะช่วยได้นะครับผม นี่เราไปหาสมุนไพรกันนะครับแม่ เห็นบอกว่านะครับ ใช้กับคนได้ผลดีมากนะครับ นี่เราจะมาใช้กับน้องมันนี่ดูนะครับ นะ เราไปกันครับ ไปกันเลย นี่นะครับแม่เจอแล้วนะครับ อันนี้คือเครือตำลึงนะครับผม ฮึบ ฮึบ ดึงออกมาเลย นี่ต้นใหญ่อยู่พอสมควรนะครับเนาะ เดี๋ยวเราตัดเอานะครับ เดี๋ยวก็ให้มันแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ เจอแล้วนะครับผม ฮึบ อุ้ย สูงมาก อันนี้ดูทดลองจากรายการนั้นนะครับผม เขาบอกว่าใช้กับคนดีมากนะครับ ใครที่เป็นอะไรนะ เป็นพวกลมพิษนะครับ เป็นลมพิษ เป็นลมพิษนะครับ เป็นพวกคันในร่มผ้ากากเกลื่อนอะไรอย่างนี้ เขาบอกว่าใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ผลดีมากเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กับอามันนี่ดูนะครับผมเนาะ ตัดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำนะครับ บอกว่าตำๆนะครับ แล้วเอาไปถูนะครับ ครับ ตามตัวช้างนะครับผม นี่ได้แล้วนะครับ ไปกันเลยครับผม นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ อันนี้หมอยากำลังบดยาอยู่นะครับ
หมอโบราณ
หมอแผนโบราณนะครับ ตัดมา เดี๋ยวเราจะมาลองทากัน
ต้องตำให้มัน
มันต้องใส่น้ำด้วยไหมยาย
โอ้ ใส่น้ำมันจะตำแหลกไหม เราต้องใส่แหละ ใส่
ใส่แล้วก็ทาทาเนาะ แล้วก็เช็ดนะครับ ครับ หมอยานะครับ แผนโบราณ เดี๋ยวถ้าใช้ได้ผลนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่กำลังบดยาอยู่นะครับ นี่นะครับ คั้นเอาน้ำนะครับ เอาน้ำไปเช็ดตัวให้น้องนะครับ เพื่อจะหายคันนะครับ อันนี้เป็นน้ำตำลึงนะยาย
จ้ะ
นี่นะครับ สีเขียวเหมือนไอ้นี้เลย เหมือนชาเขียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็ดตัวให้น้องช้างกันนะครับ นี่นะครับ คุณยาย ยายเช็ด <laughs> ให้มันนี่นะครับ ตรงก้นยาย
เออ รู้แล้ว แต่มันไม่หันมา
นี่นะครับ <laughs> แต่ก็เข้าไปว่า เออ จะเป็นตุ่มนะ ตุ่มคัน ก็ลองดูนะครับ เผื่อช่วยได้นะครับผม มันนี่บอกว่า ยายเอาหยังมาทา ทาอีหล่า เดี๋ยวหนูอาบเอง หนูอาบเอง เดี๋ยวหนูอาบเอง
หนูจะได้หายด้วยล่ะ
ครับ วันนี้ไม่อยู่ให้ยายทาแล้ว ยายมาตีก้นหนูทำไม มันนี่งงนะครับ ถูจนนะครับ เป็นรอยแผลเลยนะ แล้วก็ลองรักษาดูนะครับ
ครับ
เออ มันนี่จะทาเองนะ
อยากเล่นอ่ะ
เอา มันนี่จะทาเอง
พอแล้ว
ยายเด็กก็วิ่งหนี
เก่งจริงๆ เก่งมาก
โดนน้ำเป็นไม่ได้ โดนน้ำเป็นไม่ได้ครับ คึกคัก โอ้ยเนาะ หลังจากโดน ก็มาทาไอ้นี่ให้นะมันนี่ เออ
จะได้หายไง
จะได้หายคัน วันนี้นึกว่ายายเล่นด้วยนะ
ยายจะเล่นยังไงเนี่ย
นี่ ยืน ยืน ยืน
มา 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 ระวัง ระวัง
ไป
โยนตีน
นี่นะครับ รักษาผื่นคันใต้ท้อง เฮ้ย
ตั้งอยู่ไม่ได้เลย
ได้ ดีขึ้นยัง
เย็นขึ้นไหม
เป็นยาเย็นนะไอยาตำลึงนะครับ เออมันนี่ นะครับ หลังจาก ทาสมุนไพรเสร็จนะครับดู ผมมันนี่ รองน้ำเอาจากปากแม่นะครับ ผม คือการกินน้ำของมันนี่นะครับ เออ แม่เขาก็จะปล่อยน้ำนะครับ ให้ลูกได้กินด้วยอียา ตกลงจะกินหรือจะเล่นลูกหืม ดูดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แม่เขา เออ ไม่ใช่แล้วมันนี่นะครับ แม่จะกินนะครับมันนี่ มันนี่จะเล่นเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยสนุกใหญ่เลย โอ้โห เห็นไหม หนึ่งสองฮึบฮึบ ฮึบนี่ เฮ้ย โอ้โห อันนี้ไม่ใช่แล้วลูก อันนี้เล่นโคลนโคลนโคลน มอมแมมมากนะนี่ สนุกเขาเลยครับ ช่วงเย็นๆ เจอน้ำเย็นๆ สดชื่นนะครับ โอ้กินเนี่ยมันน้ำมันเชะที่นอนไหน ปล่อยดูปล่อยน้ำออก คายน้ำออกนะครับ เออมันนี่ก็จะกินกับแม่ นี่ครับดู เอาแม่ก็มาปล่อยนะ แม่ก็มาปล่อยน้ำให้ลูกกิน ลูกนี้ก็จะเล่นดิน โอ้ ดูเลยครับดู สนุกมันนี่เลยเอ้ยหนึ่งสองฮึบฮึบ ฮึบเฮ้ย ก้นลาย ก้นด่างเอามันนี่ก้นด่าง โอ้มันนี่ แม่ปล่อยแล้วแม่อิ่มแล้ว นะหนู อนุกินไหมนี่ ฮะ เดี๋ยวใส่ถังให้ ไม่ใช่แล้วมันนี่ เดี๋ยวเราใส่ปากมันนี่กิน โอ้โอ้ไม่ได้แล้วนะครับ โอ้หลังจากกินน้ำเสร็จแล้วแม่ดู โอ้มันนี่ก็จะคึกเป็นพิเศษ เออ เฮ้ย คึกเป็นพิเศษมานี่ โอ้ อุ้ย พี่มากมี พี่มากมีเห็นไก่ โอ้ มันนี่บอกว่า พี่มากมีจะกลัวอะไรแค่ไก่ นี่ เดี๋ยวมันนี่ไล่ให้นะ มันนี่ถือไม้ไล่ไก่เลยนะ โอ้ มันมอมแมมแท้วันนี้ หืม ทำไมมอมแมมแท้ลูก เออ อาบน้ำแล้วก็ทาแป้งนะครับ มันนี่เป็นเด็กสะอาดนะครับผม นี่อาบน้ำก็ปะแป้งนะครับ <laughs> เออ โอ้ หงายท้อง นี่นอนดีกว่า นอนดีกว่า ทำตาเหลือกๆ อุ้ย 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 ตาเหลือก เฮ้ย เฮ้ย ทีม โอ้ ครับผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ